วันนี้ต๊อบจะพาเป่าไปไปเก็บผักมาทานกันค่ะ แปลงผักของเราเป็นผักปลอดสารพิษ เพราะว่าต๊อบเนี่ยห่วงใยสุขภาพของเป่าไปมาก ที่บ้านเราก็เลยปลูกผักเอาไว้ทานเองค่ะ หลังจากที่เราช่วยกันเก็บผักเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาผักไปล้างทำความสะอาดกันนะคะ ถึงแม้ผักที่ปลูกจะปลอดสารพิษจากยาฆ่าแมลง แต่ก็ยังอาจมีพวกไข่หนอน หรือพยาธิที่เราไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่า ซึ่งหากเข้าสู่ร่างกายก็อาจจะสะสมกลายเป็นปัญหาสุขภาพได้ เราจึงควรใช้เจ้าเครื่องล้างผัก ManNature ค่ะ เครื่องนี้ใช้งานง่าย แค่เอาผักหรือผลไม้มาใส่ เติมน้ำลงไปแล้วเปิดเครื่อง เครื่องก็จะทำงานอัตโนมัติได้เลยสาเหตุที่ต๊อบมั่นใจเลือกใช้เครื่องล้างผักของ ManNature นะคะ เพราะว่าเครื่องนี้ค่ะเป็นระบบเทียบเท่ากับอุตสาหกรรมส่งออกผักและผลไม้นะคะ มีระบบ Ultrasonic Hydroxy ที่สามารถล้างพวกไข่พยาธิไข่หนอน หรือว่าสิ่งสกปรกต่างๆ ออกได้อย่างหมดจดเลยล่ะค่ะ ที่สำคัญค่ะยังสามารถล้างพวกถ้วยจานชาม รวมไปถึงของเล่นของลูกเราด้วยนะคะ มั่นใจได้เลยค่ะว่าไม่ว่าเราจะมีลูกน้อย หรือว่าคุณพ่อคุณแม่นะผู้สูงอายุ เราจะได้รับประทานผักและผลไม้ที่สะอาดปลอดภัยแน่นอนต่อไปมาช่วยหม่ามีเอาผักออกหน่อยค่ะ มาเร็ว มาเลยคนเก่ง มา1 2 3ในนี้มีผักแล้วต่อไปลองยกฝาออกขึ้นสิคะ ตอนนี้จะเป็นช่วงเวลาพักผ่อนทานขนมแล้วก็ใช้เวลาอยู่ร่วมกับลูกค่ะ ซึ่งทุกครั้งเวลาเข้ามาในบ้านนะคะต๊อบก็จะไม่ลืมเปิดเครื่องฟอกอากาศก่อนเลย เพื่อที่จะทำให้บรรยากาศภายในห้องรู้สึกสดชื่น ปลอดเชื้อโรคและปลอดฝุ่น PM 2.5 ช่วงนี้นะคะข้างนอกของเราเนี่ยเต็มไปด้วยฝุ่น PM 2.5 อย่างมากมาย แม่ๆอย่างเราก็กลัวค่ะว่าลูกเนี่ยจะเจ็บป่วยไม่สบาย หรือว่ามีพัฒนาการช้านะคะ เป็นเรื่องใหญ่สำหรับเราเลยค่ะค่ะ แล้วก็สำหรับสภาพอากาศบ้านเราในตอนนี้นะคะ บอกเลยว่าต๊อบมั่นใจเครื่องฟอกอากาศของ ManNature เท่านั้นค่ะ ตัวนี้นะคะเราไม่ต้องมาคอยกังวลยุ่งยากวุ่นวายเลยเกี่ยวกับการเปลี่ยนไส้กรองอากาศค่ะ เพราะว่าเขามีนะคะ ตัวฟอกอากาศที่เป็นระบบ Electrostatic Plasma ที่ปล่อยคลื่นประจุลบและก็ประจุบวกมากถึง 6,000 วัตต์ค่ะ ตัวนี้นะคะสามารถฆ่าเชื้อราฆ่าเชื้อแบคทีเรียฆ่าเชื้อไวรัสแล้วก็กรองฝุ่น PM 2.5 ได้อย่างละเอียดยิบเลยล่ะค่ะสำหรับใครนะคะที่มีลูกน้อยอยู่หรือว่าผู้สูงอายุนะคะ มั่นใจตัวนี้ได้เลยค่ะว่าสุขภาพคนในบ้านของเรานะคะ จะปลอดภัยจากโรคต่างๆ อย่างแน่นอนสำหรับคนเป็นแม่อย่างเรานะคะ ไม่มีอะไรดีไปกว่าสุขภาพที่ดีของลูกน้อยแล้วค่ะ ใช่ไหมคะต่อไป